Đây à kia mình xây mông Chiều à, Chiều này mẹ mình ôm mượt nó bỏ thế hả? Ừ. Lọ xe

บนนี้เอาเยอะขึ้นหน่อยลงอันนึงก่อนเด็กตายได้อิ สราจะได้กินปลากับมันเป็นไงนี่ไปพัดกับฮักโอ้เหลืองและเกือบเกือบเกือบทีเดี๋ยวเบอร์พัดซำหองมาไม่ได้ปลาสิเดียวน้องเสี่ยวจะไม่ได้เจอตัวโดดเอาเล้วได้ยังไดอยู่่เลย ไอ้คาคาคาออกกลงเครื <te ous> ่องเลยปะในพาดลงมือ <principio> น <Bernard Arabic> ี่เอาไปฟังหน้า <ihrem> ด <hn> ้วะสิวไปฟังหน้าเลยปะแนวเลยอะแนวเลยคะแนนไหม าาเครื่องบนัเครื่อนงนี้กเลยเลยบ <c oughs> ่อเค่งเลยเอ๊ะอกไปนี่น <c oughs> ยวยลอยก็บลอย Bom Hả? nằm nó nằm, mình, à. nằm kêu... Nhà này. mà nhà mà nhà mà à. à. nhà chẳng... nhà không có hội không... Quân nó có hệ อันนี้บัไดข้ามฟ้าได้เอานี้เนาะตรงนี้เนาะโอเคเอเอตายมันมันหบการขางบ้านแห่กับบไ,ไดง้งนะ้น,งาน,นนะมาแข้งกับแตกเี <laughs> ยยงได้อล้อยลง ลาจางังคืนไปมองไปมองไว้ว่านแห่ไปออไปอย่างเงี้ยป้าจันบอนบุบอน,นี่สิอ,อืมลดไปกันเลย ปีป่าปีน <ald> ป <en> ่าหปีนป <qualified worldwide> ่าเลยน่คุณไหนผ่านโอ้โหไทยเหรเห็นแล้ว กินปานะเด็กสอเต็มเขาป่ากลางคืนนะสิับเจ้าอีด้อกับเจ้ากับาเจ้าแล้วดื่มขน่วเจ้าดูเลนเนาะอิ่มอยู่เนาะถึงหนัวมีส่นัวหน่อยเจ้าสอเ็ มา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 กินน้ำเดียวจาดมอมเออมัดเท่านี้แหละความคักนะมาเดน่เจ้าด้วยเจ้าดึงข้อเหนียว <c oughs> <c oughs>